ซึ่งท่าเรอนะคะ basic นะคะมีอยู่ไม่กี่ท่านะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของการอุ้มลูกพาดบ่าง่ายมากๆเลยอันดับแรกนะคุณแม่ก็ก่อนดูคลิปนะคะกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะเพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอดแล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะกดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะไปเลยก็คือเอาเป็นผ้าอ้อมนะคะร่องนะคะตรงบ่าของคุณแม่นะคะแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อที่ป้องกันเวลาที่เราจับลูกนะคะเรอแล้วลูกมีอาการคือแหวะนมนะคะหรือว่าสำรอกนมออกมานะคะเนาะอ่ะทีนี้คุณแม่ก็คือจับนะในลักษณะแบบนี้ใช้มือของคุณแม่นะคะประคองตรงบริเวณต้นคอของลูกแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้มืออีกข้างนึงนะคะประคองตรงบริเวณก้นของลูกนะคะจากนั้นคุณแม่ค่อยๆอุ้มพาดบ่าแบบนี้นะคะเนาะให้ตรงบริเวณส่วนอกของลูกนะคะอยู่ตรงบริเวณไหล่ของคุณแม่นะคะแล้วก็คุณแม่นะคะประคองนะคะตรงบริเวณก้นนะคะแล้วก็หลังของลูกไว้จากนั้นใช้มืออีกข้างนะคะลูบขึ้นหรือว่าลูบลงก็ได้แล้วแต่คุณแม่หรือว่าคุณแม่บางคนจะแบบตบตรงบริเวณหลังลูกเบาๆแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งท่านี้นะคะค่อนข้างที่จะไล่ลมได้ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้าง work นะคะเนาะอันนี้คือท่าที่หนึ่งทีนี้ต่อมาก็คือท่าที่สองท่าที่สองก็คือว่าการที่อุ้มลูกนะคะไว้ที่หน้าขาของคุณแม่นะโดยที่คุณแม่ค่ะอุ้มลูกไว้หน้าขาใช้แขนนะคะข้างที่คุณแม่ไม่ถนัดนะคะ วางตรงบริเวณ อกของลูกนะคะแล้วก็ใช้ในส่วนของนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้นิ้วกลางนะคะประคองนะคะตรงบริเวณหูของลูกแต่ระวังอย่าไปบีบคอลูกนะแล้วก็ให้ลูกนะคะโน้มมาทางด้านหน้าเล็กน้อยนะคะจากนั้นคุณแม่ก็คือลูบขึ้นหรือว่าลูบลงนะคะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเราจะใช้ระยะเวลาในการจับเรอนะคะประมาณสิบถึงสิบห้านาทีนะคะทีนี้คุณแม่บางคนบอกว่าโอ้ยแม่ทำแล้วลูกไม่เห็นจะเรอเลยก็คือจะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าถ้าลูกไม่มีลมในท้องลูกก็จะไม่ได้เรอนะคะแต่ถ้าลูกของคุณแม่อายุแรกเกิดจนถึงประมาณสี่เดือนต่อให้ลูกจะเรอหรือไม่เรอนะคะไม่ว่าจะกินนมแม่หรือว่ากินนมขวดอย่างไรก็ตามแต่จะต้องจับลูกเรอทุกครั้งนะคะโอเคไหม